สวัสดีค่ะ วันนี้สตางค์ก็จะพามากินผัดกะเพราอร่อยๆแล้วก็ไข่ดาวเยิ้มๆนะคะ แล้วก็มีน้ำซุปอร่อยๆด้วยค่ะร้อนๆเลยนะคะ อย่ารอช้าเดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ นี่ค่ะน้องสตางค์ขอลองชิมน้ำซุปดูก่อน รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาตัดไข่ดาวกัน นี่ทุกคนดูไข่ดาวเยิ้มๆเลยนะคะ มา อร่อยมากๆเลยนะคะ หมูสับมีรสชาติออกหวานๆเผ็ดๆนะคะ แต่อร่อยมากๆเลยค่ะ แซ่บอีหลีเด้อจ้า มา เอามาห่อกันแบบนี้จึงจะอร่อยค่ะ อิ่มแล้วค่ะ น้องสตางค์ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของน้องสตางค์ค่ะ แล้วก็มากดใจนะคะ สำหรับวันนี้น้องสตางค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ อิ่มมากๆเลยนะคะ แถมอร่อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย